เขาน่ะขนข้าวอยู่พี่น้อง ทักทายสบายดีกันอีกรอบพี่น้องเอ้ย เขาน่ะขนข้าว แต่บ่าวสอนน่ะสิพาเจ๊ตุ๋ยไปขายหมู
จ้า สวัสดีจ้า
แต่สิไปตามหาผัวพอดีแล้วข้าวนี่นะ
ขายหมูมากินพกหน้านี่
นึกว่าสิตามหาเขาอยู่บ่ไปนี่นะ
บ่
ขายหมูสุดนี่นะสิตามหาผัวบ่
เศร้าแล้ว
เอาเศร้าเลย เห็นหน้าแล้วบ่
เห็นหน้าเขามือไปเก็บข้าวเที่ยวเอาเงินกับ 2,000
พูด เขาก็เบิดเงินให้มัน 400 พู้น
แต่ยากกว่าซ้ำ 400 หนึ่ง
ไปซื้อให้กินนะ ก็สิย่างก็ตามหลังกันต่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตามหลังกันไปขายหมู ขายหมูจ่อยหมูขี้เหื่อนเพิ่นแหละ เขาสิให้จักพันแหละ
พัน หมูขี้เหื่อนเด้อจ้า มันงามกว่าจ้า
1,000 นี่แหละ 1,000 ก็สิขายเพิ่นว่า ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งการต่อราคงราคากัน อยู่พุ้นแหละ ว่าสิได้จักบาทจักสตางค์ ก็จังว่ากันไป
เอาเลยจะเอาไปขันเลิก เฮายังไม่เก็บจะเอารถเฮาไป ปักโอนบ้านติ้ว
โอ้ นะ มาไปอยู่ผู้มือ อย่าห้า ซาเล้งนะ
เก็บเข้ากูนี่
ซาเล้งอันรถไถเหรอวะ
รถไถนะมันแม่นซาเล้งนะมาเฮาตาเข้ากูเฮาไป
ก็เอาไฟฟ้าเขา
รถไถบ่
บักตุ้ยนั่นเด้ บักยุ่มนะมีแม่นะ
เออ ว่านี่นะซาเล้งไหน
นี่รถไถเต็มมาแล้วนี่ เต็มมาเข้ากูมาขมุนหมดเด้อ มันสิไปล้มขนาดได้นะ
เต็มก็ไปกับแก้ซาเล้งเอามาซื้อนะครับ
โอเค โอเค มาเอามาตั้งแต่
ลัดให้มันติมันบักใหญ่ๆ หนึ่ง
มันเข้า มันเห่าขันแล้วเนาะ กูจะไปเบิ่งเข้ากูเด้
เจ้าก็ไปเบิ่งซะก่อน เจ้ามาลัดด่ามัน
เออ กูมาลัดด่ามันป่านนี้
อย่ามาเว้า บัดจะเอามาเฮ้อกินตะกี้เว้าว่าขี้เลดตีนั่นตีนี่ เจ้าก็
200
มันสิจุบอีหยัง
เลขเจ้านั่นแหละ 200 เจ้าก็บ่อิ่ม
อันนี้ 300 เฮาให้เจ้า
เออ เออ เนี่ย
ไม่ยากนะ ไม่ใส่เขา
เจ้ามาให้ข่อยได้ค่าโทษนะ ข่อยก็อยากไปเลี้ยงผู้สาวคือกันได้
อย่าดูเอานะ มันเอาไปเลี้ยงผู้ชายคือกันนั่นแหละ
บ่สอนรถเข้าทางไหนสอน
ถอยเข้ามาได้อยู่ อย่าตุ้ย
มีแต่เอาใส่กล่องห้ามรถ
ตายโลดบัดนี้ โอ้ ไม่ใช่ของ
ห้าม แม่ผู้เดียวก็ได้นะจำนี้นะ
มื้อนี้เจ๊ตุ้ยเพิ่นนั่นหาได้ขายหมูแล้วก็สิไปเลี้ยง อุ้ย เด็กน้อยมาหุ่มดอก เพิ่นเป็นเงินขายหมูใหม่ๆ เนี่ยนี่นะ
เจ้าที่ผู้บ่าวน้อยหลายเนาะ
มันบ่พอกินดอก
โอ้ย ก็ซ้ำนี่แหละชีวิตกะเทยเฒ่า ก็หาสิแตกนำเด็กน้อยนั่นแหล้ว
กินไปวันๆ บ่ซ้ำตาย
<laughs> คันนั้นเมื่อยส่ำใดก็คันได้สิแตกคุยผู้ชายแล้วก็มีแฮงขึ้น
เข้ามาได้อยู่ ใครประตูก็ได้
เออ ใครเห็นแล้วเนี่ย
มันจังบ่ไก่อะไร
ถ้าเดินมันแคบได้แล้ว อันนี้ก็
แล้วก็ได้ลื่น ได้ลื่น 300 แล้วก็ได้เงินบาทพร้อมก็ดีแต่ว่า
เงินกีบไปซื้อมื้อนึงกับมันเบิด ใส่บ่เป็น
ซื้อผงซื้อรถแล้วได้บ่ได้จักห่อซ้ำบ่ เอ้ย เรากำลังสิถอยรถเข้ามาเอาหมูเพิ่นนี่แหละมื้อนี้นะ สิขายหมูไปตามหาผัวอยู่กรุงเทพฯ พุ้น
เออ อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว เด็กน้อยเขาเก็บกินอยู่บางชุด โอ้โห อันนี้แล้ว ไปมันสุก
เออ ล่ะมันถอยเข้ามามีได้อีหลีเนาะ
อยู่เฮือนนะพุ้น เขาเอื้อยเพิ่นมัน
ก็บ่จักได้คงมาปากไก่นี่
เอาบ่ฮู้ซะบ่
แต่ว่าบ้านข่อยมันสิเอิ้นบ่คือกัน สิแม่น
ญาติเอิ้นคนละแม่น พอแล้ว
บ่มีล้อบ่มีหยังให้เนาะ อยู่ออกมากันเนาะ มันค่อยมันไม่ได้กิ้งล้อ
ใส่เสื้อละห้างมาก็ได้แต่ว่าซ้อน
โอ้ย ได้อยู่แล้ว มันสองมุมอยู่แล้วนั่น
มันหนักกว่าเด้ ย่างมากกัน 100 กว่าโลเท่านั้นแหละ
ยังคือบ่าวใครอ่านมาหามนั้น
โอ้ย ก็บ่คิดว่าสิได้หามนี่แล้ว
เจ้าคิดว่ามันสิได้ทางเฮาบ่นี่นะ
ซ้อนไว้เขาคนเข้าไปหาขึ้นวะ
จังแล้วเฮาไปก็พอดีเขาแล้วเลยเด้
เอาที่มางะมาหา
ก็กินยา มื้อแลงก็ต้มผักไม้กิน กินยารีผอกรีแพ้มื้อนั้นให้มันยุ่ม
เออ ได้เงินแต่ว่าได้เอาไปเลี้ยงผู้ชายดอก มดลูกของเขา
กันแล้วก็เด้อ
โอ้ย อันนี้ก็มันสิลงพักผ่อน
กล้วยนี่ก็บ่แก่เนาะ มันสิได้คอนี่
เนี่ย
นี่มะกล้วยสุกเขียวนี่
เออ ลีดอก
ปีหนึ่งบุญจังสิสุกนะเทื่อหนึ่ง
บ่หาคอดอกก็มันแก่
เจ้าน่ะรุ่นเดียวกับอาร์ตบ่ เออ
หาคอนตีกันด้วยตอนนี้ใช้คอนตี
เฮาน่ะฮู้อยู่ในเฮือนเจ้าน่ะ คันเฮาสิไปมันเพิ่นบ่ได้ผ่านไปทางนั้น เฮือนปู่วงน่ะ แต่ว่า คือไปอยู่ตลอด
แม่เราซื้ออยู่มื้อนั้นน่ะในตลาดนั้น เราว่าซื้อน้ำมันคอนแล้วว่า
แล้วคือฮู้วะ
ก็ฮู้อะไรเนาะ ลูกอันผู้ใดก็
วัง
เออ ลูกไอ้วังนะ
เอ้ย
ป้า มื้อนี้นางดีใจสิได้ขายหมูไปหาเลาะจ้างผู้ชายซื้อน้ำสวรรค์ให้ผู้ชายกิน
ทอดในนี่แต่ว่าบ่
เออ
สิทอดในไส
เอากุ้งเข้ามาเสิร์ฟซะก่อน
ทอดทางประตูจ้ะนะ
เออ
ข้องละจูงไปเข้าอยู่รถพู้น
แต่ให้ตัวก้อนนะคะ อยู่ในก้อนผู้ตีนมาจูงเอาไปขึ้นอยู่รถผู้ใด
เออ เอาเชือกแดง
พอดีเจ้าโทรมาอันนี้นะ เราบอกให้เจ้านะแต่เฮิงแล้วเขาคอยนั้น พอดีเจ้าโทรมาน่ะก็จังได้บอก
อันนี้นะมันบ่ได้ขึ้นให้ส้มจักเทื่อเลย กินตั้งแต่ห้ามเลยเสร็จ เบิดตั้งแต่เงิน
มันละบ่เคี้ยวคือเจ้าของ บัดเจ้าของแหละส้มอยู่ก็หาบ่ได้ลูกได้เต้า
หมูนั่นก็เป็นตาเสียดายเด้อ มันยาว
อ้าว
หากแต่มันบ่ขึ้นให้ส้มนี่แหละ มันเล่งไปซื่อๆ
เจ้าชอบเขาตีนมันเจ้าผูกเอา พระขอนเจ้า เจ้าเห็ดบ่วงมันเจ้าสิได้ย่อ
เจ้าก็อุ้มเอาโลดหนา
โอ้ ซ้ำนี่นะ ออกไปฮอดรถผู้นอก สอน
อ๋อ มื้อนี้เจ๊ตุ๋ยสิขายหมู เจ้าเสือผู้บ่าวจะสิมาเต็มดอกมื้อแลงนี่เสือเนาะ
จะมาว่าซะ
กับเกี่ยวข้าวแล้วนะ
ฉันลงทุนมาผู้บ่าวเต็มนะ หมื่นสองหมื่น คนฉันขอเอาผู้บ่าวมาซ้ำ 5,000 นี่มันยังพับตาย้อนบ่
พอได้เอามาลา
มีเคยได้ให้ข้าวนะ มีเคยได้แต่กิน อีน้อย มึงข้าจะพามึงไปสวรรค์
ผูกแน่นๆ เด้อ หัดผูกเขาแน่นๆ
ข้าจะพามึงไปเที่ยวสวรรค์ได้อีน้อย
เออ ใช้
ไปเป็นผู้เจ้าอยู่มือ
ก่อนก็ดี
เอา มาดิ ต้องได้ให้เขา
ให้ยายคำขีดไปก่อนนะคะ เอาเงินบาท เอาเงินบาทค่ะ เอาเงินบาทพันมันไม่พอ ว่าไปนั่นนั่นนี่ เอาเงินกีบให้อีกแล้ว เขาซื้อบ่เป็น
อันนี้ร้อย ร้อย
เอาปงปง
ไปด้วยสองถุงวะ
เออ อันนี้ไป 100 แต่ยังว่าได้ซื้อรถสองถุงอันนั้น มันว่าเอาเงินกีบไปซื้อมันบ่ได้
ไปไป เดี๋ยวสิไปเอาหมูเข้ากรงซอยเพิ่นก่อน
หก เจ็ดใบ
ขอบใจ ขอบใจ ไซส์อันเนี้ยนับเบิ่งดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
มาสิได้สิแตกผู้ชายจักมื้อนี่นะ
คืนละใบเด้อผู้ชายน่ะนี่เฮ้ย
เขาสิเรียกให้อยู่บ่คืนละใบนึง เออ ไป ขอบใจ ขอบใจ มื้อหน้าจึงโทรหากันใหม่
คุณแหละ ฉันได้หมูมาเลี้ยงอีก ฉันจะขายอยู่ต่อหา
แม่น อุ้ย
แม่น เออ
รอดไปเนาะ
นะคะ ขี้ขายจะได้แต่เงินกีบ แต่ตัวนี้ใช้บ่เป็น
ลาวนี่เงินบาทตลอด
เงินบาทตลอด
เอาไปไป โชคดี ป้า มื้อนี้นางได้ขายหมูแล้ว
ต้องขนาดเกิดเลยนะ
ไปได้แล้ว ฮู้จักทางอยู่นะ ถามแล้ว
เจ้าหาใกล้ๆ เลยเนาะ
โอ้ ไกลเติบได้ 8 หลัก ผู้บ่จัก ไปไปมื้อนี้ ไปเที่ยว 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 ไปแล้ว อยู่นำกันมาจักปีหมูตัวนี้นะ
บ่ฮอดปี ขอเอามาเลี้ยงเดือน 2 เดือนใกล้สิฮอดเดือน 3
เจ้ากับเผาแต่รุดไว้โพดเจ้านะกะ
โย่เฮ็ดได้แล้วว่าบ่ได้แล้วก็
ก็ข่อยน่ะมันได้ตายโตอยู่แล้วได้ตัวละ200 บาทนะนี่นะ
คันว่าบ่อยากลดก็เออ
ยันเขาบ่ซื้ออีกเลย
คันผู้อื่นมาเขาก็บ่ได้ให้ซ้ำนั้นให้ลดเล่าอยู่เล่าลื่นอยู่ค่ะขายซะ
ลื่น
แม่ตัวอยากขายอยู่แล้ว
ขนาดหมูแม่พันธุ์ตัวซ้ำหนึ่งเราเฮ้อหด8,000ของประกบมันหั่นนะ
หากแต่ว่าคันคือว่าแล้วคันตัวก็บ่อยากขายบ่อยากได้เงินก็ว่าบ่อยากขายก็ยังสิได้อีกดอก
อันนี้ได้เป็นยังซะ
อันนี้มันอยากขายนะจ๊ะบ่มีเงินก็อยากขายแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
ขายไปยังบัดนี้
โอ้ยเอามาไว้ใส่เอามาไว้ซื้อกินบัดเกี่ยวข้าวนี่มันสิแล้วช่องทงยอดอยู่บ่มันสิบ่เบิดก่อนบ่ซ้อน
ก็ไปซื้อหมูน้อยตัวละ800มาเลี้ยงออดออดออดไว้บัดนี้นะ
อันซื้อกับเพิ่นแล้วแล้วเกี่ยวข้าวเขาจะสิไปเอามามันเฮ็ดของใหม่ก่อน
เห็นมันทีกว่าเก่าสามตัวพอจะจากตัวตัวหนึ่ง
คันเอาคนละสองตัวคันเงินเขามีหมดก่อนนะ
เอาแต่ตัวแม่เนาะ
เออโอ้โหทอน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 นางก็บ้าน
พักผ่อนซะก่อนป้า
เอาเงินเจ้านี่
มื้อนี้นางได้เงินบ่บ่บ่บอกก็ยัง
หมอได้ไหม
ค่อยได้แล้วเด้นี่ค่อยได้แล้ว
นี่ก็จะเอา
อือ
แต่ยาได้ไปแล้วมันสิหมด
บ่ไปมื้อแรกนี่ก็บักบุญค้ำเข้ามาล่อกินเงินเจ้าดอ
ซ้ำบักบุญข้ามทางเนี่ยได้มาลอกค่อยกันมีเอ้ยนาเมื่อคืนนี้ก็มันมาก็ยังเตะมัน
พอแล้ว
บักบุญข้าม
มาอีกบ่
อ้าวลงเหอะเอ้ยนาเอ้ยนาโถ
อันนั้นก็ยังชื่อใหญ่เป็นเรียบร้อยแล้วบ่จังเนาะ
จักเด้
เจ้าก็ไปย่านเจ้าไปกินลำเอ้ยนาเอ้ยนาผันมักกินลำเนาะเอ้ยนาผันมักกินก่อนเจ้าตลอดเนาะเจ้าได้กินเพื่อเหลือได้กินเนาะ
นั่นแหละค่อยกล้าสตุลกับมันคำว่าแมนหักหึขยะ
มันเว้าจื้อเด่นผู้เป๋ผู้โค้งผู้ลงผู้เปอผันมันหูหมดเอ้า
นั่นแหละจะว่ามันตรงกันกระแทกหักผู้ขอรู้อ่อนนะคะ มันได้กินน้ำล่างข้าวกับยาดอกเนาะก็กินแต่มันอยู่คุกไป
โอ้ย
มันออกมามันก็งามน้ำล่างค่อย
แล้วผู้ลงอีรอนั่น
โลกอีโลนะคือมันกินก้อนอะไรช่วงนั้นมันไปอยู่หน้าแต่เลนแต่แลน
เอ้ยเราจะได้หุงลงกรุงเทพบ่มื้อนี้เจ๊ตุ๋ยตุยก็ได้ขายหมูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ใส่บ่มีเงินสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แต่เช้านะก็เมื่อยมอยเจ็บแขนเจ็บขาสิฉีดยากาหมอก็บ่ทันมาฉีดให้
บอกให้เว้าหาพันหาบ่ลดกาแล้วก็ลดแต่ก็เลยได้
มาลดจะได้เข้ากับว่าเอ้ยได้ใส่สมัครพันแล้วก็
แค่ต่อขึ้นไปหา1,200อีก
แต่ว่าหมูเป็นราคาอยู่ดีมันก็ต้องได้อยู่แล้วเนาะ
ได้เขาก็เสียไปให้เราเอาไปให้แบบไปได้แหละ
แต่ว่าหมูตัวมันได้ลูกตัวกี้ตะกี้นะตัวนี้กับตัวนั้นตัวโลงเจ้าสัง
ค่อยมีเคยเห็นแต่ค่อยมามีได้ทันตอนนั้นเนาะ
ว้าวไป
ค่อยมามีทันตอนเจ้าได้หมูสองโต
ทันนั่นแหละ
ได้ค่อยมีได้เข้าไปเบิ่ง
ช่วงตอนเอาแถวเอามาชมนะเจ้าเขามาหาอยู่มันมีติดนั่นหักตัวนั้นมันก็ได้รู้แล้วไล่ช่องเธอแล้ว
มันก็โลกก็นี่อยู่แล้วเนาะ
จักกันว่าโล่งเหนียวกันมีให้นักคือตัวนี้
จังได๋ อันนี้มันหนัก อันนี้มันก็ได้อยู่แล้ว 120 หา 130 มีหลุด
หักแต่ตัวแม่ลงตัวละติดทางกงนั้นได้ 150 โล
กงเขาก็ลงเฮ้ย
เขาไม่ลงเลยกงเวียนนะ ลง
ก็สูสีกันแหละ ประมาณ 100 ปลาย
สูสี
มีลื่นกันเนาะ ก็ได้เท่าไหร่เท่านั้น 4,000
5,700
เออ หาให้ในก้อนนะ มาตัวนั้นคือได้แพงแท้ซะ
5,700 ก็คือว่านั่นแหละ เงินกีบครึ่งหนึ่ง
มาแล้วผัดไล่เฮ้ยทื่อๆ หนึ่งให้เนาะ
มันรูปมันตัว
มื้อนี้ก็ได้ขายหมูพี่น้องเอ้ย ยายตุ๋ยก็พอได้เงินซื้อปลาแดกแป้งนัว เฮ็ดจั่งใดซะ จะสิหาซื้อมาเลี้ยงใหม่ คันบ่เลี้ยงผู้ชายเบิดก่อนมื้อแลงนี่ก็
ตามผู้ชายนะอย่ามาใกล้
มื้อแลงเพิ่นสิเลี้ยงบ่าววรรณพงษ์ บ่าวบุญคำเพิ่นว่า
ได้ อย่ามาใกล้ข้อยเด้อ อันนั้นเด้อ คันข้อยเลี้ยงข้อยก็สิเลี้ยงแต่บ่าวสอน
ผวน
ผู้บ่าวแบบนั้นนะอย่ามาใกล้เด้อ บ่ได้ย้อนจอนทางแบบนั้นเด้อ ข้อยบ่ได้จื้นเด้อ
อ่ะ ไป ลงไปหาคนข่าวไป คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วจะไปพ้อกันอยู่บ่อนคนข่าวพู้นแหละ
จ้า